ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนะทุกท่านครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร
ครับ
ครับ
อาหารที่จะสอนทำในวันนี้คุณณวัฒน์รู้ดีที่สุด
ผมรู้ดีแล้วที่สำคัญที่สุดมันเหมาะกับพวกเราดีดี
เรื่อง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 ดีต่อใจและที่สำคัญเนี่ยเราเป็นผู้ชายหน้าตาเรียกผู้ชายหน้าตาหน้าหวาน
ดี
อืม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันก็เหมาะกับของหวานครับคุณอาถูก
อ๋อของหวานของหวาน
อ๋อแต่ชื่อเนี่ยเหมาะกับพวกเราทุกคนเลย
ต้อง
เพราะ
เพราะมันคือ
ขนมถังแตก
ใครมีตังค์ใครมีตังค์มีตังค์ไหม
เออ
อ่าอย่าไปเรียกอย่างนั้นเรียกพิซซ่าไทยแลนด์
มีตังค์ไหม
วันนี้มาสอนทำขนมถังแตกท่านผู้ชมที่ดูรายการอยู่ตรงนี้ถ้าเป็นคนเก่าๆแก่ๆหน่อยจะรู้จักขนมชนิดนี้แต่ปัจจุบันนี้บอกตรงๆว่าแทบจะหาทานไม่ได้แล้วในกรุงเทพมหานครเองก็ทำอยู่สักไม่กี่เจ้าแต่เจ้าที่ทำมานานจน สี่ห้าสิบ ปีแล้วตรงนี้วันนี้มาสอนเราที่นี่ ร้านนี้ชื่อร้านป้าติ๋ม
ครับ
และคนที่จะมาสอนทำขนมถังแตกของเราในวันนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นคนที่รักในการทำมากทั้งสามีและภรรยาโชคดีว่าได้ลูกมาด้วยลูกเนี่ยจะมาต่อสารงานคิดว่าจะเป็นเช่นนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านจะได้พบกับการทำขนมถังแตกและท่านจะได้รู้ว่าทำไมคนเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำกัน ท่านผู้ชมเชื่อไหมอันที่เห็นอยู่ตรงนี้ขนาดนี้ตรงนี้นะอันหนึ่งสิบสองบาทนี่นะฮะผมขออนุญาตยกเลยบอกก่อน
แบบโบราณแหละ นี่นี่นี่เห็นแล้วฮะนี
นี่นี่นี่เห็นแล้วนะฮะ
่
กว่าจะทำออกมาเป็นอย่างนี้ได้ใช้เวลาสี่วัน ทั้งหมดใช้เวลาสี่วันจะเป็นขนมถังแตกได้ทำไมก็ถึงไม่ทำกันไงทำไมมันถึงหายากนักแล้วมันอร่อยยังไงในชีวิตหนึ่งเป็นคนไทยไม่เคยกินขนมถังแตกมันน่าเสียใจแค่ไหน
ใช่ถือว่าเชย
โอ้
เชยมากมาก
ฮะ
ถือว่าเชยเพราะว่าเด็กรุ่น
เลย
แต่
ใหม่นี่เดี๋ยวนี้เขาถือถังแตกเดินกันทั่วบ้านทั่วเมือง
แต่ตอนนี้ผมว่าทุกคนสัมผัสกันทั่วหน้าแล้วครับ
ไม่ใช่มันคนละถังแตกนี่มันขนมถังแตกขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณติ๋มชัยมงคลจากร้านป้าติ๋มครับ
ไม่ใช่ถังแตกงั้น
มาคุณป้าที่ไหนล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
ค่ะ
พี่ติ๋มพี่ติ๋มพี่ติ๋ม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เรียกคุณพี่ดีกว่า ป้าติ๋มขา
ค่ะ
ที่เราทำอยู่เนี่ยตอนนี้ขายมาทั้งหมดในกี่ปีแล้วเนี่ย
เข้าหกปี
เข้าหกปีแต่จริงๆเราทำขนมมาในชีวิตในกี่ปีแล้ว
ปีนี้ค่ะ ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปีแล้วสามีเราล่ะ
สามีอดีตเคย
เป็นสุดที่รักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหรอ
อดีตเคย ทำ ช่างเครื่อง
อ่า
รถทัวร์
อ่า
ค่ะ
แล้วไง
แล้วก็มาเจอ
มาเจอเรา
มาเจอรักกันก็มีโอกาสได้เข้ามาใช้ชีวิตร่วมกัน
โอ้โห
ก็มีโอกาสขายขนมเริ่มทำขนม
โอ้ โห นี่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 สามีสวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
แล้วก็มามีลูกมีลูกกันกี่คน
คนเดียวค่ะชายน่ารักมากค่ะ
มีลูกผู้ชาย ลูกผู้ชายน่ารักมาก
ค่ะ
รับสืบทอดต่อไหม
รับค่ะ
รับสืบทอดต่อนี่ลูกผู้ชายหวัดดีลูกกล้องนี่กล้องอยู่นี่
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับเออ
เนี่ยโชคดีที่เขาได้คนทำต่อท่านผู้ชมดูตามผมนะครับเดี๋ยวก่อนจะได้ดูว่าขนมถังแตกทรงเครื่องนี้เขาทำกันอย่างไรนะฮะต้องรู้ซะก่อนว่าร้านป้าติ๋มเนี่ยอยู่ตรงไหน
ตรงไหนครับ
อยู่ศิริราชวังหลังค่ะ
อยู่ศิริราชตรงท่าน้ำหรือตรงไหนตรง
ตรงท่าน้ำค่ะหน้าธนาคารกสิกรไทยค่ะ
ธนาคารเขาชื่อธนาคารเขาชื่อกสิกรไทย
กาสิกรใจใจเย็นๆนะ
ธนาคารใหม่นะครับท่านผู้ชมชื่อกสิกรไทยนะครับ
เห็นคนหล่อแล้วตื่นเต้น
ตื่นเต้นอ๋อตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับ ธนาคารอยู่ตรงหน้าธนาคารกสิกรไทย
ค่ะ
ตรงศิริราชนั่นเอง
ค่ะ
ท่านผู้ชมไปร้านนี้จะเห็นมีอยู่เจ้าเดียวละที่ขายขนม ถังแตกดูนะท่านผู้ชมดูแล้วจะรักความเป็นไทยรักคนไทยรักจิตใจคนไทยจริงๆเชิญชมครับ นี่คือที่บ้านนะครับที่ที่เราจะใช้ทำกันนะฮะและนี่คือเครื่องทั้งหมดเราจะเริ่มต้นจาก
แป้งหนึ่งโลค่ะ
เอาแป้งข้าวเจ้ามาหนึ่งโลนะครับท่านผู้ชมดูนะครับทำไมผมบอกว่ามันนานนักหลายวันนักเอาผสมกับ
ตาม ตามด้วยน้ำค่ะผสมเป็นหัวเชื้อคือ
ผสมกับน้ำเปล่านะครับผสมพอหมาดๆอย่างนี้นะท่านผู้ชมแค่นี้เท่านั้นแล้วทิ้งไว้ทั้งหมด
น้ำเปล่าค่ะ ค่ะ สามวันค่ะ
สามวันสามคืน เพื่อเป็นหัวเชื้อแป้งมันจะทำการหมักตัวคุณณวัฒน์แล้วมันจะกลายเป็นหัวเชื้อพอจะทำจริงๆใช้แป้งข้าวเจ้าอีก
หนึ่งโลค่ะ
หนึ่งกิโลกรัมนะครับ แล้วก็น้ำเปล่าใส่ลงไปแล้วเอาแป้งที่เป็นหัวเชื้อเมื่อสักครู่นี้ใส่เข้าไปสองขีด
ค่ะ
นะครับนี่ฮะใส่เข้าไปสองขีดแล้วหมักทิ้งไว้อีกแปดชั่วโมง
ค่ะ หมักไว้ แปด ชั่วโมงค่ะ
นะฮะหลังจากนั้นเราจะได้แป้งเรียบร้อยแล้วกระบวนการเราจะได้แป้งก็จะเข้าสู่กระบวนการทำขนมถังแตกจริงๆ
ค่ะ
เราต้องใส่
โซดาค่ะ
โซดาไฟลงไปด้วยนะครับโซดาเฉยๆนะไม่ใช่โซดาไฟนะแล้วตามด้วย
<laughs> โซดาเบกกิ้งค่ะ น้ำเชื่อมค่ะน้ำเชื่อมมะพร้าวโตนด
น้ำเชื่อม ซึ่งใช้น้ำตาลโตนดนะครับแล้วก็ใส่กลิ่น
ค่ะ น้ำ
วานิลา
มารีลา
ลงไปหน่อยหนึ่งนะครับดับกลิ่นแป้งมันเหม็นท่านผู้ชม
ค่ะ จ้ะ
แล้วตีให้เข้ากันจนเป็นอย่างนี้
ค่ะ
หลังจากนั้นไปตั้งแม่พิมพ์
แล้ว ค่ะตั้งไฟ
นะครับ เอาน้ำมันพืชผสมกับ
ไข่เค็มค่ะ
ไข่เค็มท่านผู้ชมลงไปในแม่พิมพ์ก่อน
จ้ะ
กันมันติด
จ้ะ
แล้วจึงใส่แป้ง
ค่ะ
นะครับเอาแป้งมาใส่ลงไปในแม่พิมพ์ซึ่งร้อนแล้วท่านผู้ชมดูนะฮะค่อยๆใส่ลงไปอย่างนี้มันร้อนแล้วแล้วก็สลับฝาปิดเดี๋ยวดูนะฮะดูวิธีการทำแล้วก็มาเติมอีกข้างหนึ่งแบบเดียวกัน
โรย ค่ะ ค่ะ
สลับฝาปิดไปสลับฝาปิดมาเมื่อมันเริ่มสุกได้ที่ใส่
มะพร้าวค่ะ
ใส่มะพร้าวนะครับมะพร้าวขูดลงไปแล้วก็ตามด้วย
น้ำตาลงาค่ะ
น้ำตาลกับงาซึ่งเราคั่วงาไว้เสร็จเรียบร้อยต่างหากถูกต้องไหมครับ
จ้ะใช่ค่ะ
ก็เป็นอันเสร็จสิ้น
ค่ะ
ขนมถังแตกทรงเครื่องครับ คราวนี้มันยังมีวิธีการต่อในการทำอีกถ้าเกิดว่าชอบอย่างอื่นเช่นว่าชอบอย่างอื่นก็จะใส่
นี่
ครีมค่ะ
ใส่ครีมลงไปก่อน
วิปครีม
ค่ะ
นะเป็นครีมฐานะแล้วก็จะเป็นแล้วแต่ชอบอ่ะท่านผู้ชมมีหน้าให้เลือกเลยเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดไม่ว่าจะเป็น
แล้วแต่ชอบไส้ค่ะ
ฝอยทอง
ฝอยทองไม่
เผือก
เม็ดขนุน
ว่าจะเป็น เม็ดขนุนเป็นเผือกได้หมดเลย
ได้หมดค่ะ
ครับ
และนี่คือกระบวนการทั้งสิ้นของการทำขนมถังแตกทรงเครื่องครับ
ทั้งแตก
คุณณวัฒน์ฟังแล้วเห็นไหมว่าคนสมัยใหม่จะทำไหมล่ะหมักแป้งไว้ก่อนสามวัน
ไม่ทำ ไม่ต้องคิดครับ
ใช่ไหม
ยากไม่ทำ
เออ
เสียเวลา
เขาไม่โอ้โหมันรอขนาดสามวันน่ะ
ใช่
สามวัน
ใช้แป้งข้าวเจ้าหนึ่งกิโลกรัมและคนที่หมักจริงๆคือคุณพี่ผู้ชายนะครับเป็นคนหมักใช่ไหมครับคุณพี่ผู้ชายเนี่ยเป็นตัวหมักเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
เป็นตัวหาเรื่องเลยว่าง่ายๆนะเป็นตัวหาเรื่องเลยแต่เขารักของเขากันมากนะคู่นี้เวลาเขาอยู่ด้วยกันเขาเรียกกัน darling darling นะเขาเรียกที่รักจริงๆโอ้
จริงเหรอ ตายหวานเหมือนขายขนมหวานเลยนะ
ค่ะ
รักมากเลยเนี่ย
รักมากค่ะ
เหรอ
รักมากที่สุด
เออ
โอ้ ดูดิคุณพี่คุณพี่คุณพี่มีเสน่ห์อะไรนักหนาผมอยากรู้จริงๆเมียมาออกทีวีแล้วพูดอยู่เนี่ยรักมากรักมากถ้าเขาบอกให้ร้องเพลงให้ฟังจะร้องไหม
เอาน้ำ
ถ้าเกิดเขาบอก
รักคุณเท่าฟ้าค่ะ
เย้
ว้า
บ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว
อ้าว
อะไร
คือว่ารายการเนี้ย
เออ
มันคงไม่มีพวกเรา มันคงมีเขาแค่สองคนแหละครับ
เออ คุณจะบ้าไปแล้วท่านผู้ชมครับเรากลับมาที่ขนมอีกนิดหนึ่งท่านผู้ชมมีแป้งข้าวเจ้าซะก่อนเอาแป้งข้าวเจ้า
โอ้โห อาจจะหนี
คุณพี่จะไปนึกว่าไปเลยไป เอาแป้งข้าวเจ้ามาก่อนหนึ่งกิโลนะฮะ
อ่า
นี่หมายว่าจริงๆเขาไม่ได้ใช้หนึ่งกิโลนะแต่นี่เราพูดสัดส่วนให้ฟัง
ครับ
ใช้แป้งข้าวเจ้ามาเนี่ยหนึ่งกิโลใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ผสมน้ำสะอาด
น้ำ
พอสมควร
พอสมควรเอามันพอหมาด
ใช่ครับ
ค่ะ
ๆให้มันเข้ากัน
คลุกให้เข้ากัน
ค่ะ
ให้มันเข้ากันเรียบร้อยทิ้งไว้สามวันสามคืน
ครับ
โอ้โห
ผมถามนิดนึงนะทิ้งไว้นี่ทิ้งไว้ไงฮะเอามีอะไรปิดหรือใส่ตู้เย็นหรือไง
อ๋อ
ไม่ต้องใส่ตู้เย็น
ไม่ใช่ค่ะ
อยากรู้จริง
ไว้เฉย
ใส่ถังแล้วปิดฝา
ๆอ๋อปิดฝาด้วยนะอ๋อปิดฝาโอเค
ๆใส่ธรรมดาปิดฝาไว้ มันจะทำการหมักตัว
ใช่ค่ะ
มันจะเหมือนกับเป็นกระบวนการซึ่งทำให้แป้งเนี่ยก
อ๋อ
ให้กลืน
ลายเป็น
เป็นยีสต์อย่างเงี้ย
กินกันกลืนกินกันจากแป้งที่หมักกับแป้งที่ไม่หมัก แล้วลงมือหมักแปดชั่วโมงนี้ก็เพื่อให้ ให้แป้งเนี่ยมันกลมกลืนกินกันแล้วก็มีโอกาส โรยลงใส่เบ้าแล้วมันจะเป็นขนมถังแตกที่มีรสชาติอร่อยอะค่ะ
นี่
อ๋อเหมือน
เนี่ยแต่ว่าครั้งแรกก็คือว่าหมักสามวันสามคืนไว้ธรรมดาจะกลายเป็นหัวเชื้อ
ใช่นั่นคือ ใช่
ไอ้แป้งนี่จะกลายเป็นหัวเวลาจะทำจริงๆก็ใช้แป้งอีกหนึ่งกิโลกรัมจริงๆเลยผสมน้ำอย่างนั้นแหละแต่เอา
ครับ
เอาหัวเชื่อม
หัวเชื้อที่ว่าเนี่ยแค่สองร้อยกรัม
สองขีด
ค่ะ
สองขีดใส่ลงไปผสมให้เข้ากัน
ครับ
ค่ะ
ผสมให้เข้ากันแต่นี้เราฟังมันก็เอ้ยก็แค่นี้ก็โอเคนะท่านผู้ชมเวลาทำจริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ
วันไหนที่อากาศเนี่ยอากาศเนี่ยมันร้อนจนเกินไป
ใช่
เวลาทำขนมถังแตกท่านจะต้องเอา น้ำแข็ง
ใช่
น้ำแข็งใส่
ค่ะ ใส่ถุง
ใส่ถุงแล้วเอาไปแช่แป้ง
ใช่
ฮะ
เพราะว่าแป้งไม่งั้นแป้งมันทำ
แป้งขึ้นแล้วจะเปรี้ยวเราต้อง
มันมันจะเปรี้ยวถ้าร้อนนะ
อ๋อ ถ้ามันฟอดฟอดหน่อยมันจะเปรี้ยวใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ถ้ามันฟอดฟอด
ใช่ใช่
มีอ่ะ
ไม่ได้มันจะเปรี้ยวก็ต้องดูแลตรงนั้นวันไหนอากาศมันเย็นจนเกินไปต้องเอาน้ำร้อนใส่ขวดอย่างนี้
เอาตายแล้ว
แล้วไปใส่ไว้ในแป้งถูกไหม
โถ
ใช่ค่ะ
โถลูก
เพราะไม่งั้นแป้งก็จะไม่ขึ้นอีก
ใช่ค่ะ
โถลูก
โถลูกจริงๆทำขนมถังแตกเนี่ยโถลูกจริงๆมันไม่ได้หมูเลย
ทำไมต้องดูแล ดูแลกันอย่างกับลูก
ใช่
อืม
นะฮะ
เอา
มะพร้าวก็ต้องหามะพร้าวสดๆมานะ
ใช่
ครับ
มาขูดมาทำและไอเนี้ยพอเรามาสมัยใหม่ก็ต้องมีเครื่องแบบนี้ถูกไหม
ถูกครับ
พอมามีเครื่องแบบนี้ทุกอย่างก็ต้องมานั่งทำเองอีก
ต้องทำ
ใช่
นั่งทำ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 
โอ้โห
ไอ้ที่สำคัญที่สุดอีกอย่างนึงคุณโกะ
ครับ
ครับ
น้ำตาลที่เมื่อสักครู่นี้ที่ใส่ลงไปเป็นน้ำตาลตะโนด
ตโนดแท้ค่ะ
ต้องแท้นะเพราะถ้าไม่แท้ก็ไม่หอมไม่หวาน
ค่ะ ใช่ค่ะมันจะกระด้าง
เนี่ยฮะ
มันจะกระด้าง
ค่ะ
คือถ้าไม่ได้แบบนี้ก็ไม่ได้ทำอีก รู้หรือยังว่าทำไมเขาไม่ทำขนมถังแตกกัน มันยากซะ เพราะฉะนั้นถ้า
แล้วยังมี
แต่ตอนเนี้ยหนูจะทำหนูจะทำเรื่องที่ไม่ยากครับอา
เกิดไปศิริราช ทำไมอ่ะ
หนูจะทานครับผม
ทำอะไรฮะ จะชิมอ๋อ
คุณต้องใจเย็นนิดนึงได้เลยได้เลยเชิญ
เชิญครับ
ค่ะค่ะ
ครับเชิญครับเชิญทางด้านนี้ครับ
อ่าคุณติ๋มด้านซ้ายครับ
ครับผมเชิญทางด้านนี้เลยครับ
อ่าคุณอยากได้อะไร original ก่อนไหม
ผมอยากกิน original
อ่ามา
อันนี้เขาขายเท่าไหร่นะ
สิบ
สิบ
สิบสองบาท
สอง
สิบสองบาท
อ่ะคนละครึ่งขนม
อืม
ใช่คนละครึ่งกัน
สามวันสามคืน
กินไม่หมดแล้วสิบสองบาทเขาเยอะมากด้วยนะจะบอก
ใช่
นี่นะฮะคุณผู้ชมครับให้ดูข้างใน
ให้
อันนี้เป็นแบบที่เราเห็นตั้งแต่เด็กๆเลยเนื้อแป้งด้านหลังตรงตรงใต้มือผมเนี่ยนุ่มมากนะฮะตรงนี้จะนุ่มมากแล้วตรงขอบขอบเนี่ยจะกรอบหน่อยแล้วนี่เป็นมะพร้าวแล้วก็มีงา
ได้ใจ
มีน้ำตาลอยู่ในนี้ผมเปิดให้ดูด้านใน นี่นี่
อือหือ
บุกเข้าไปเลยครับโอ้โห
นี่ถ้าใครซื้อแล้วทานร้อนๆหน้าร้านนะจะยิ่งอร่อยเข้าไปอีกนิดนึง
ใช่
ขออนุญาต
ได้ใจ
อืม
เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะเนี่ย
มันต้อง
คือขนมถังแตกมันมีเขาเรียกภาษาอังกฤษว่ามี texture ของมันเอง
อืม
มันจะฟูแบบขนมเค้กก็ไม่ใช่
อืม
มันจะฟูแบบขนมอย่างอื่นก็ไม่ได้มันจะกรอบก็ไม่ได้
อืม
มันจะนุ่มเป็นลอนๆอยู่ข้างใน
อืม
นุ่มและเป็นลอนๆนะ
อืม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 เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ช่วงนี้ช่วงท้องเขาเนี่ย
มันเป็นลอนๆ อร่อยมาก
ทำไม่เป็นนะก็ไม่ฟูเขาถึงต้องใส่โซดาลงไป
โอ้
เมื่อกี้พูดมุกโซดาไฟนะฮะไม่ใช่โซดาไฟนะใส่
มาครับเชิญครับ
เป็นโซดาผง
โซดาลงไปนะฮะ
ใส่ ไฟต้องเรียกดับเพลิงนะฮะ
นะ นะฮะ เพราะฉะนั้นความอร่อยและความแตกต่างมันคือแบบนี้นี่เอง นี่คือ
หอมจัง
ร้านที่เราเอามาบอกท่านผู้ชมร้านป้าติ๋ม
original ก็อร่อย ฝอยทอง
ฝอยทองยิ่งอร่อยหนัก
จริงเหรอ
อ่าอร่อยมากๆครับ
เมื่อกี้หลุดมาแล้วนะฮะแต่บังเอิญ
ฮะ
หยุดทันนะ
ใช่ครับอร่อยมากๆครับ
แล้วฝอยทองเหรอ
อร่อยจริงๆ
เพื่อครับผมทานไปแล้วก่อนเข้ารายการอร่อยมาก
ใช่ไหม
จริงเหรอฝอยทองเหรอขออนุญาต
อร่อยเขาทำเอง
ใช่นั่นคุณดูฝอยทองก็ดิ
อุ้ยดูดิดูดิ
อันนี้ไซส์จริงนะครับเขายืนยันถ้าอันนี้สิบห้าถ้าสิบแปดเป็นฝอยทองเขียวเพราะใส่ใบ
สิบแปดบาทอันนี้ไซส์จริง อันนี้
อ้าว
เตยผมรู้ดีเดินผ่านร้านนะ
เอาใหม่
อืม วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณติ๋มต้องขอขอบคุณร้านป้าติ๋มขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการเรามาโดยตลอดใครไม่เคยทานนะครับลองไปทานดูผมบอกตรงๆว่าคงไม่สามารถพูดว่าให้ท่านทำอ่ะแต่ผมเอามาเสนอนี่ก็ด้วยเหตุผลว่าเป็นของหายากไปซะแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่
นะและอร่อยแบบนี้หาตัวจับยากจริงๆท่านผู้ชม ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ อร่อยมาก
น้ำขิงมะนาวโซดาครับ
ที่แน่ๆมันมีประโยชน์จริงเพราะว่าไหนจะขิงไหนจะมะนาว
นายจะ
มีสไตล์ในการใส่
โซดา
เอาเอาไหนนะ
อ่า โอ้
กินน้ำโซดาขิงมะนาวแล้วมีแต่รวยรวยรวย
หมูสามชั้นทอดแบบนี้ครับ มันอร่อยจนท่านผู้ชมผมไม่รู้จะพูดไม่รู้จะพูดยังไง
หนังหมูมันพองกึกกักกึกกัก
หมูสามชั้นทอดกรอบนะครับรับจากพวกเราไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ได้อีกแล้วครับ ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกันไอ้ชี้ชี้ชี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้คือตรงนี้ตรงนี้เลย
นี่อ่ะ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 ตรงนี้
ไม่ตรงนี้ ตรงนี้
ตรง